สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ครูแซ็กไทบ้านพามาสักการะพามาจุดนำเที่ยวของจังหวัดขอนแก่นคือ เทวาลัยศิวะมหาเทพจังหวัดขอนแก่นนะพี่น้อง เดี๋ยวอยู่ข้างในเดี๋ยวครูแซ็กไทบ้านพาเข้าไปเบิ่งนะพี่น้อง พอแล้ว จุดนี้เป็นจุดแรก จุดนี้เป็นวิหารของ วิหารของศิวะวิหารศิวาลัยนะพี่น้อง เป็นวิหารที่สักการะขอพรจากพระศิวะด้วยพี่น้องอยู่ด้านในนะครับ เป็นเป็นที่เป็นพระศิวะนะครับ วิหารพระศิวะนะครับกราบขอพรในตรงนี้ ขอพรได้ทั้งหมดสามข้อด้วยพี่น้อง พี่น้องที่ขอด้วยพี่น้อง ต่อไป จุดที่สองพี่น้อง วิหารวิหารท้าวอมรินทร์ เทวาธิราชพี่น้องเดี๋ยวขอไปเข้าไปกราบขอพรนะครับที่ที่ข้างในนี่ครับ นี่คือจุดที่สอง จุดนี้นะครับ จุดที่สองพี่น้อง ด้านนี้ก็เป็น สร้างเอราวัณนะพี่น้องสร้างเอสร้างเอราวัณเป็นพาหนะของพระอินทร์พี่น้อง โดยมีพระศิวะพระพรหมและพระวิษณุสามมหาเทพนะครับสามมหาเทพประทานให้แก่พระอินทร์เชื่อกันว่าผู้ใดเลยลอดท้องช้าง เอราวัณ เชือกนี้นะครับ จะนำความโชคดี ให้หมดโชคให้หมดเคราะห์หมดให้หมดเคราะห์มีโชคลาย <laughs> ให้หมดเคราะห์ลาย <laughs> พี่น้องครูแซกสิมาพามาหลอดพี่น้องมา เคราะห์ลายจากครูแซกสิหายไปครูแซกสิถึกเลขพี่น้อง ลอดท้อง ลอดท้องพี่น้อง สิพิโชคดีเคราะห์ลายทุกอย่างสิหมดไปได้พี่น้อง จาก เขาต้องรอดเขามาถึงเขามาถึงเขาต้องรอดได้พี่น้อง ไปจุดต่อไปได้พี่น้อง พี่น้องตรงนี้ จุดขอพรที่จุดจุดหนึ่งจุดตรงนี้ได้พี่น้อง ขอพรได้สามข้อข้อที่หนึ่งโชคลาภพี่น้อง ข้อที่สอง สุขภาพ ข้อที่สามการงาน ขอตรงนี้ สำเร็จผลได้พี่น้องครูแซกสิขอได้พี่น้อง ไปไปได้พี่น้อง สาธุ ไปจุดต่อไปพี่น้อง ไปครูแซ็กไทบ้านสิพาเขาชมเมืองบาดาลนะพี่น้อง ตามครูแซกมาพี่น้อง เมืองบาดาลนี่ที่สวยงามขนาดไหน โอ้พี่น้องเบอร์จะบอกขนลุกมาค่ะพิปดี เมื่อบาดาลมีปูพญานาคนะครับพญาพี่น้อง ทั้งนี้นะพี่น้อง พญาศรีสัตนานาคราชพี่น้อง โอ้ยนะครับมันก็เฮ็ดได้ดีนะครับเนาะก็สิ เอ่อเป็นกิจกรรมฝาผนังเกี่ยวกับเมืองบาดาลพญานาคพี่น้อง กสินี้เอ่อ ย่าปทุมมานะครับย่า ปู อันคล้ายๆกับคำชะโนด นี่นะครับ ข้างในก็จะเป็น เมืองใต้บาดาลพี่น้อง มาจุดนี้ก็จะเป็น พญานาคพี่น้อง มาจุดนี้พี่น้องมาทางนี้นี่อันนี้ก็จะเป็น คล้ายๆเป็นนาองค์พระศิวะพี่น้อง เดี๋ยวติดตามมากมันก็จะเป็นเอ่อเขาจะเฮ็ดเอ่อ เขาเฮ็ดเป็นแบบ แบบกิจกรรมเป็นพญานาคตัวนี้อ่าตัวนี้เลยพี่น้อง ป้านยาวพี่น้องผู้แสกบ้านเคยเห็นพี่น้อง พี่น้องเมื่อนี้ครูแซ็กไทบ้านไทบ้านหนองใสกับพระพี่น้องมาสักการะพระศิวะเทพจังหวัดขอนแก่นนะพี่น้องสุดท้ายนี่ครูแซ็กกับพระพี่น้องเที่ยวมาเรียบร้อยแล้วครูแซ็กกับที่ได้ หมดเวลาก็ขอกลับบ้านกลับซองนะพี่น้องเมื่อนี้ขอครูแซ็กไทบ้านฝากพี่น้อง ในช่วงในช่วงโควิดนี้ให้พี่น้องรักษาสุขภาพไปใส่มาใส่อย่าลืมสวมแมสนะพี่น้องรักษาสุขภาพตัวเองให้ห่างไกลจากโควิดนะพี่น้องมื้อนี้ หากครูแซกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครูแซกไทบ้านในเด้อพี่น้องมื้อนี้ครูแซกไทบ้านขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้อง